ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ ฐานอิทธิครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนมากฐานอิทธิ เป็นพิพิธภัณฑ์การสู้รบ ของเขาค้อเมื่อก่อนทั้งเครื่องบินทั้งรถถังที่ระดมขึ้นมาในการสู้รบก่อนที่ผมจะเข้าชม ในฐานอิทธิเดี๋ยวผมจะพาให้ชมวิวก่อนครับ เขาทำจุดชมวิวไว้สวยงาม ทีแรกผมว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ทหารก่อนแต่เขาให้เดินรถทางเดียวครับเกือบผมเลยไป ก็ดูฐานอิทธิไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะเลยไป จุดชมวิวฐานอิทธิครับข้างบนนั่นก็มีนะครับ อันนี้ก็สำหรับให้คนไปยืน พวกเพื่อนๆมาถ่ายรูปจุดชมทะเลหมอกครับเขาค้อความสูงจากน้ำทะเล ก็แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นี่เองครับ ถ้าปลายฝนต้นหนาวครับตอนเช้าจะมีหมอกขึ้นเยอะฮะเธอถ้าถ้าไม่ฝนต้นหนาวถ้ามีฝนตอนเช้า ก็หมอกขึ้นเยอะเหมือนกันครับ แต่ คาบเกี่ยวเราก็คงไม่ได้ชมหมอก ชมทะเลหมอก เลยปานนั้น ก็ ให้ดูครับ นี่ก็คือฐานอิทธิ มีพระ ทางไหนไม่รู้ ก็จะเข้ามาเที่ยวเหมือนกัน ก็ ที่นี่มีค่า อะไรนะ สิบบาทเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ของทหาร อ๋อไม่ใช่พระสงฆ์ทางไทยครับ ฐานยิง สนับสนุน ทาง ฐานอิทธิ เดี๋ยวผมจะพาเข้าชม
เหลือเกินนะ
ข้างในพิพิธภัณฑ์ ครับ พี่ครับ
ครับผม
น้อง น้องก็ต้องให้บัตรนะฮะขอบคุณมากครับ นี่ครับ เป็นเป็นธรรมเนียมเฉยๆฮะ มี มีกาแฟมีกล้วยขาย ทางไปสุขาชายหญิงอันนี้ผมจะ ให้ชมไม่รู้จะไปด้านไหนก่อนครับขอด้านนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ฮะ ปตอ ระยะใกล้ผลิตโดยประเทศ ประชาชนจีนครับเป็นอาวุธปตอ ลำกล้องเดียวติดตั้งโดยขาอย่างสำหรับ ตั้งยิงลงจากพื้นดิน ได้รับอาวุธนี้เข้าประจำการในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นี่เองครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนซากรถถังเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้คุ้มกันขบวนสป ไปที่เขาตะเคียนนะ ที่บ้านเสลี่ยงแห้งครับทางที่ผมเปลี่ยนผ่านมา ได้รับความซุ่มโจมตีด้วยจรวด อาร์ พี จี คนประจำได้ยิงต่อสู้ด้วยปืน เอ็ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย ทั้งสามนายไม่มีการสูญเสียโอ้โหขนาดพังขนาดนี้ ไม่มีการสูญเสีย
อ่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผม
เออเออเนี่ยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ส่วนไหนเป็นส่วนไหน จะให้ดู
นี่
ทั่วไป
ชี้ชี้ชี้อ่า
เป็นชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์
อ่าอ่าโอเค
ที่ใช้งาน
โอ้เหล็กขนาดเหล็กหนาขนาดนี้ยังระเบิดยัง ยุ่ยได้
ภายในสนามรบครับเป็นเกียรติ ทหารครับ
โอ้
นาวากาศตรีพงษ์ณรงค์เกียรติ
เดี๋ยวนี้นะ
สุขครับยี่สิบสาม
เออให้ เครื่อง เครื่องยนต์
เกิดนะฮะโรงเรียนอ๋อเกิดพศสองพันห้าครับ โอ้
ห้ามขึ้น no โอเคโอเค
ที่ ราชการตามคำสั่ง โดยการนำเครื่องบินออกทำการโจมตีทางอากาศตาม
นี่หา
ภารกิจที่ได้รับมอบหมายปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จังหวัดเชียงเหนือของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนี่เป็นเครื่องบินที่ ท่านขับมา
โอเค โอเค
อย่างนี้ก็เป็นเครื่องบินได้ครับ
บินโดนยิงถล่มปุ๊บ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  ก่อนครับ
อันนี้ก็คือป้อม อินทรีกืนช้างนะ
เข้าไปเลยเข้าไป เข้าไปข้างในเลยนิมนต์ข้างใน
อันนี้เป็น
นะ
เป็นบังเกอร์ ฐานยิง ปูนหมดแล้ว ปืนใหญ่กระสุนโค้งขนาดกลาง สูงสุด
โอเค ดูลูกจับลูกให้ลูกมันป่ะ
สี่
ให้ลูกอ่ะ
ใช่ครับลูกระเบิด <laughs> ครับผม
ลูกระเบิดเหรอ อืมอ๋อ โอเค
อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ กองทัพบกครับ ก็ประมาณนี้ ห้ามขึ้นครับ ก็เป็นการเสียหายในสมัยนั้น พญาตานีครับชื่อปืนเป็นของชื่อปืนครับ ก็เป็น ปืนวิถีโค้งครับกระสุนวิถีโค้ง จากพื้นสู่พื้น ก็เป็นฐานยิงเลย อยู่ประมาณนี้
พอไหม พอไหม
อันนี้คือฐานอิทธินะครับ